เดินก้าวเท้าเดินก้าวเท้าอ่ากางปีกไว้กางปีก ย่ำ
เหมือนนกเลยเนี่ย
อ่าการยกเท้ายกให้สูงการยกย่ำเท้าเดิน อ่า นี่นะครับก็สวัสดีครับก็อันนี้ก็กลับมาช่อง ครูบาสบอบาสมิวสิกระยองนะครับก็วันนี้ได้กลับมาจากที่ชลบุรีนะครับก็ สวัสดี ที่ผู้ปกครองทุกท่านนะครับก็วันนี้ครูบาสได้มาอัดคลิปน้องสาวแท้ๆของครูบาสนะครับก็ฝึกหัดเล่นวันแรกนี้วันนี้เลยนะครับ วันนี้ก็จะนำคลิปลง YouTube นะฮะก็ ติดตามผลงานของครูบาสได้นะครับที่ทางบอจุดบาสมิวสิกระยองนะครับ แล้วท่านใดนะครับที่อยากให้ลูกบุตรหลานของท่านนะครับก็อ่านจาก จอโทรศัพท์มือถือนะฮะที่นี่มีบริการนะครับที่ชลบุรีนะครับ พนัสนิคมนะครับอยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะฮะ ถ้าติดต่อสอบถามครูบาสได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด นะครับติดต่อครูบาสได้นะฮะก็ เปิดทำการช่วงนี้ติดโควิดนะฮะก็สนามปิดชั่วคราวยังไม่มีกำหนดนะฮะ ก็เดี๋ยว วันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะก็ฝนมามืดครึ้มนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ก่อนนี้อยู่ที่ระยองนะฮะวันนี้กลับมาสปอร์ตน้องนะฮะมาเที่ยวบ้านก่อน ช่วงโควิดนะฮะมันดูแลสุขภาพเด็กทุกคนด้วยนะฮะจากโควิดนะฮะครูบาสเป็นห่วงทุกคนนะครับเด็กๆทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ได้จัดแข่งไปแล้วนะฮะที่ บ้านเอื้อนะฮะได้เหรียญทองสิบแปดเหรียญกันนะฮะก็ฟ้ากันไปช่วงนี้กลับมาฝึกน้องคนใหม่นะฮะน้องสาวครูแท้ๆเองนะครับ กลางปีกโลกกลางปีกการยกอ่า นี่นะฮะเพิ่งหัดเล่นนะฮะหกขวบไปนะครับ นี่เพิ่งหกขวบเองนะฮะ อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งสมาธิสมาธิของตัวเองตั้งหลักการยกเท้า นี่นะครับเบสิกแรกเลยนะครับถ้าน้องคนไหนนะคนใหม่ๆนะครับเข้ามาฝึกกับครูบาสเรื่อยๆนะฮะก็จะการฝึกสอนการยืนอยู่บนหญ้าการย่ำเท้าการ หลายๆอย่างฮะเบสิกแรกก่อนนะฮะต้องให้น้องฝึกจำเท้าชินใส่รองเท้าแล้วจำชินนะฮะ อุปกรณ์ safety นะฮะต้องใส่ครบแบบนี้นะฮะคือสมวกสนับเข่าศอกแบบนี้นะครับครบชุดนะครับ น้องท่านใดที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะหนูต้องให้มีความ ดูแลผู้ปกครองเท่านั้นนะฮะอย่าไปหัดเล่นเองนะฮะโดยที่ไม่มีผู้ปกครองมันเกิดอันตรายกับตัวเองได้นะครับ ครูขอไว้นะฮะก็วันนี้ ก็ให้น้องชมพู่นะฮะ ก็ ครูพี่มาเป็นบรรยายเป็นเป็นพี่ของน้องเองนะฮะเป็นพี่แท้ๆแต่น้องสาวนะฮะ ก็ได้ไลฟ์สดนะฮะวันนี้ อ่าการเดิน นี่นะการเดินย่ำเท้านะฮะนี่ครูบาสนะฮะที่จากชลบุรีพนัสนิคมนะฮะ เอ็ม พี สอง นะครับ เอ็ม พี สอง นะฮะ อ่าล้มไปแล้วนะนี่ล้มไปแล้วอ่ะลุกลุกลุกนะครับลุกการการน้องแล้วล้มลุกแล้วนะฮะค่าน้องล้มแล้วก็ต้องรีบลุกนะครับคือการให้ชิน ที่ว่า น้องต้องทำได้ฝึกได้ให้ได้ในตามข้อกฎคือ
เฉียบเลย
basic อ่า basic ถ้าใครยังไม่ได้ก็ยืนจับเมื่อว่าอ่าเป็นครูเป็นเสาหลักนะฮะครูบาเป็นเสาหลักให้น้องก็ต้องยืนย่ำไปก่อนถ้ามีเสาอยู่ที่บ้านก็ยืนย่ำนะฮะถ้าไม่มีพื้นที่สนามอะไรก็จับหัดยืนได้อยู่กับบ้านแล้วอย่าเพิ่งไปลงที่สนามนะฮะอย่าเพิ่งไปลงสนามพื้น
ลมแรง
แบบนี้นะ เรายังไม่ชินมันเกิดอันตรายนะฮะ
หนาวไหมครับ
การฝึกเดิน
หนาวเฉียบ
นี่นะครับการก้าวไปยาวๆนะฮะการก้าวไป ตรงนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เต็มใจนะท้องฟ้ามันไม่เต็มใจให้เราก็
หนาวไหมครับ
เอาไปตามด้วยซีซั่นนะฮะเดี๋ยวไปดูซีซั่นหน้านะฮะที่ครูบาสจะลงคลิปถัดไปนะฮะ
พิจารณาเสร็จเข้าสูง
ฝึกไปลูกฝึกเดินไปนู่น อ่าหัดเดินให้ชินเดินก้าวเดินให้ชิน อ่า ฝึกเดินให้ชิน
เราอยู่ระยองเหรอเนี่ย
อ่าการรู้แล้วรู้เท้าให้ชิน เก่งเท้าให้อยู่ เก่งเท้าให้อยู่ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะก็ครูบาสก็ต้องขอ จบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าๆต่อๆไปนะครับก็จะทำคลิป อี พี อี พี ห้า อี พี หก ขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวติดตามช่องครูบาสนะครับก็ชื่อบอใบไม้จุดบาสมิวสิกระยองโรโลเบสนะฮะก็ท่านใดที่ผู้ปกครองท่านใดอยากสนใจให้ลูกท่านห่างจอโทรศัพท์มือถือนะฮะลดเกมลดกฎนะฮะก็สามารถติดต่อครูบาสได้นะ ครับก็เมื่อกี้ ตากล้องเขาก็เผลอกดผิดไปนะครับตากล้องเผลอผิดไปแล้วก็ต้องขออภัยเดี๋ยวจะ กลับมาต่อต่ออีกตอนนึงนะครับก็คือครูอยากจะให้ติดต่อช่องทางที่ว่าสามารถที่จะติดต่อครูบาสได้นะก็คือศูนย์ เก้า สี่ แปด หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปดนะครับครูบาสโดยตรงเลยนะครับก็สามารถท่านใดที่สนใจ ให้ลูกบุตรหลานของท่านห่างจากจอโทรศัพท์มือถือลดเกมลดกฎนะฮะก็สามารถติดต่อได้แล้วก็ สนามฝึกนะครับถ้าท่านใดที่อยู่ใกล้ชลบุรีหรือระยองหรือแถวไหนก็ตามนะครับก็ติดต่อสามารถสอบถามครูก่อนได้นะครับว่าเส้นทางไหนที่ว่าใกล้ที่สุดนะครับก็ เดี๋ยวครูจะแนะนำให้ว่าอันไหนใกล้ไหนไกลนะครับว่าก็ที่สนามครูนะครับน้องใหม่นะครับ ฝึกตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับห้าโมงเป็นห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับขอโทษทีครับก็ เสียค่าใช้จ่ายไหมครับ ก็ไม่มีค่าฝึกสอนนะครับ มีค่าเฉพาะว่าน้องมาเรียนเป็นชั่วโมงนะครับ คือชั่วโมงคนละสองร้อยห้าสิบนะครับ ต่อละหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าถ้าจะเหมานะครับ ถ้าเรียนเป็นเหมาเป็นรายเดือนมันอยู่ที่พันห้านะครับ พันห้าโดยตรง ค่าสอนค่าอะไรไม่ไม่คิดนะครับ จะเป็นค่าเรียนอย่างเดียวนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยตามที่ครู ให้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวชมคลิปหน้ากันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ